สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ BY Station ครับ วันนี้ BY Station ของเรานะครับ จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คพร้อมเพย์ครับว่าพร้อมเพย์ของเรานั้นผูกอยู่กับธนาคารไหนนะครับ โดยสามารถที่จะเช็คได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์ และบัตรประชาชนนะสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ว่าพร้อมเพย์นั้นผูกที่ไหนตามกันมาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงแต่เรามีแอปเป๋าตังนะครับ จะใช้แอปเป๋าตังในการเช็คนะ เราเข้าแอปเป๋าตังมาจะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ เรากดโอนเงินครับ หลังจากนั้นครับจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากรอกนะครับ หมายเลขพร้อมเพย์ที่เราต้องการจะเช็คนะ กรอกได้ทั้งบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์นะ ผมจะลองกดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นให้เรากดข้อความปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลอง search เลขที่ด้วยตัวบัตรประชาชนให้ดูนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วเรากดเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราใส่บัตรประชาชนเข้าไปแล้วครับ จะขึ้นทันทีว่าของเรานั้นอยู่กับธนาคารไหน โดยตรงมุมซ้ายตรงนี้นะครับ จะบอกว่าเป็นของธนาคารไหนนะครับ ก็สามารถที่จะเช็คได้เลยว่าอ๋อนี่เราสามารถที่จะผูกพร้อมเพย์ไปแล้วไม่ต้องกดโอนนะครับ แค่นี้ถ้าเกิดเราต้องการเช็คของคนอื่นเรากดกลับไปนะครับ แล้วเราก็ไปแก้นะครับที่ตัวเลขตรงนี้นะครับ จะใส่เบอร์ก็ได้นะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ก็จะขึ้นเช่นกันว่าเราผูกอยู่กับอะไรนะครับ ตรงมุมนี้นะ แค่นี้นะครับก็เป็นการตรวจเช็คง่ายๆนะครับ ว่าเราผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยังแล้วเราจะได้ไปดูว่าการโอนพร้อมเพย์นั้นเข้าบัญชีของธนาคารอะไรนะครับสำหรับนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมใครมีประเด็นอะไรสงสัย สามารถถามมาที่ BY Station ได้ครับสวัสดีครับ